มาดูเรื่องของโควิด -19 นะครับวันนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอ้โหของโลกนี่ต้องยอมรับเลยนี่298 ล้านแล้วนะ
ค่ะ
และวันนี้ตัวเลขของโลกที่รายงานโดยเว็บไซต์ Worldometer เนี่ยครับ 2,506,561 ราย สหรัฐอเมริกาเนี่ย 676,958 รายฝรั่งเศส 332,252 รายสเปน 137,000 อิตาลี 189,000 เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยช่วงนี้ก่อนเลยนะครับกับท่านอธิบดีกรมการแพทย์นะครับท่านนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์นะครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณถนอมคุณเอ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์หมอดูตัวเลขของโลกเนี่ยเมื่อวาน2 ล้าน 1ผมว่าเยอะแล้วนะวันนี้2 ล้าน 5ครับถึงเช้านี้ครับคุณหมอครับมันคุณหมอจะพูดถึงตัวเลขตรงนี้สักหน่อยว่ายังไงดีครับคุณหมอครับ
ครับก็อย่างที่ผมเข้าใจว่าทั้งสองท่านได้รับทราบมาโดยตลอดว่าตอนนี้โอมิครอนก็ ไปทางยุโรป แล้วก็อเมริกาเนี่ยเยอะมากนะครับ
ครับ
แล้วถ้าทั้งสองท่านสังเกตก็ต้องเรียนตรงๆว่าอันนึงที่ ส่วนของเขาเนี่ยมีปัญหานะครับก็คือว่าเขาไม่ค่อยใส่หน้ากากอนามัยกัน
ครับ
นะครับไม่ค่อยใส่หน้ากากกันนะพูดง่ายๆเวลาไปในที่ชุมชน
ค่ะ
เวลามีการถ่ายทอดสดไม่ว่าจะบอลเยอรมันบอลอังกฤษท่านคงจะเห็นนะในสนามนี่ไม่มีใครใส่หน้ากากเลยน้อยมากที่ใส่หน้ากาก
ใช้ชีวิตปกติ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ครับซึ่งอันนี้มันเป็นตัวเร่งให้เกิดการระบาด นะครับ อันนี้ต้องพอพูดอย่างนี้เสร็จต้องขออนุญาตอีกครั้งขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยครับผมคิดว่าตรงนี้พี่น้องประชาชนชาวไทยก็ยังให้ความร่วมมือดีนะครับป้องกันตัวเองเวลาไปในที่สาธารณะเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตเวลาผมไปห้างเนี่ย ใส่แมสกันแทบจะเรียกได้ว่า 100% นะครับยกเว้นว่าเขาไปนั่งกินข้าวอันนี้มันช่วยไม่ได้นะครับก็ต้องอยากให้พี่น้องประชาชนชาวไทยอาจจะต้องทนอึดอัดตรงนี้ต่อไปอีกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันก็
ครับ
เหมือนข่าวที่ออกไปเมื่อวานนะครับว่าในเมืองไทยก็น่าจะเข้าสู่การระบาดระลอกใหม่อีกแล้วครับ
อืม
ครับ เพราะว่าดูตัวเลขวันนี้นี่มาแต่ที่ 5,000 กว่าแล้วนะครับคุณหมอครับ
อันนั้นไม่รวม ATK นะครับ
ใช่ ATK อีกพันกว่า
ยังไม่รวม ATK อีกพันกว่า
1,079
ครับ
นะคะ
นะครับทีนี้คุณหมอครับตอนนี้มันเริ่มมีประเด็นอย่างนี้ครับประเด็นว่าเอ๊ะคนที่ติดเชื้อกันมากขึ้นแล้วก็จากสายพันธุ์โอมิครอนที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ทั่วโลกและในบ้านเราที่ถูกนำเข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เริ่มจะสุ่มตรวจและจะเจอเชื้อตัวนี้แล้วเหมือนกันเนี่ย การรองรับของระบบสาธารณสุขหนึ่งก็คือระบบเตียง นะครับแล้วก็วิธีการรักษาตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขหรือกรมการแพทย์เราใช้วิธีการไหนอย่างไรครับคุณหมอครับถึงตอนนี้แล้วเนี่ยครับ
ครับนโยบายหลักตอนนี้ก็คือเราใช้คำว่า HI หรือ CI first ก็คือทำ
ครับ
Home Isolation หรือ Community Isolation เนี่ยเป็นลำดับแรกเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
คุณถนอมคงทราบเนาะว่าโอมิครอนเนี่ยส่วนใหญ่อาการไม่มาก
ครับ
ถูกไหมครับน้อยมาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ จากทั่วโลกก็ตรงกันแล้วข้อมูลตรงกันแล้วว่า เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยนะครับที่จะมีอาการรุนแรงหรือลงปอด หรือแม้กระทั่งถึงขั้นใส่ท่อช่วยหายใจ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เพื่อสงวนเตียงเอาไว้สำหรับคนที่จำเป็นจริงๆอันนี้ต้องฝากคุณถนอมนะครับคุณเอสื่อมวลชนทุกท่านช่วยเผยแพร่ข่าวกันด้วยว่าถ้าพี่น้องประชาชนตรวจเอง ATK ที่บ้านหรือแม้กระทั่งที่ท่านไปโรงพยาบาลแล้วเขาตรวจเนี่ยแล้วท่านไม่มีอาการอะไรหรือมีอาการไม่มากเนี่ยเราจะอยากจะขอร้องนะครับว่า ประเด็นแรกเลยคืออยู่บ้านได้ไหมถ้าที่บ้าน
ครับ
อืม
พอจะแยกตัวได้ก็ขอให้อยู่บ้าน ถ้าไม่ได้ก็จะเป็น community isolation ที่เราจะจัดไว้ให้ นะครับโรงพยาบาลขออนุญาตสงวนเอาไว้สำหรับคนที่จำเป็นสำหรับเตียงจริงๆเพราะเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
จำนวนเคสเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปสูงมากขนาดไหนครับ
อืม
อืม
ตอนนี้ hospitel ยังมีไหมครับคุณหมอครับหรือว่าเลิกไปแล้วครับ
ยังมีครับ Hospital ส่วนใหญ่จะเป็นทางเอกชนก็ยังดำเนินการกันอยู่แต่ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับ
ครับ
ก็เรียนตรงๆว่าค่าใช้จ่ายใน Hospital เนี่ยค่อนข้างสูงเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับ
ครับ
HI หรือ CI เนี่ยนะครับก็รัฐบาลเองก็มีหน้าที่ที่อาจจะต้องเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปใช้ในเรื่องของเศรษฐกิจดูแลเศรษฐกิจดูแล
ครับ
ปากท้องของพี่น้องประชาชนด้วยอันนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่เข้าใจได้ถ้าเราช่วยกันก่อน ตอนนี้เหมือนที่ผมเรียนครับทุกฝ่ายก็ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันนะครับในส่วนของพยายามทำความเข้าใจว่าถ้าอยู่บ้านหรืออยู่ใน ที่กักตัวที่ชุมชนได้เนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่ดีมากๆที่ช่วยกันได้เพราะอาการไม่มากครับแล้วเราทำในเรื่องของระบบการที่ต้องถ้าจำเป็นจะต้อง
ครับ
refer เข้าโรงพยาบาลเนี่ยทางกรมการแพทย์ก็ออกแนวทางไปเรียบร้อยแล้วว่า
ครับ
อืม
อาการอะไรบ้าง 3-4 อย่างนะครับที่ HI หรือ CI เนี่ยจะรีบ refer เข้าโรงพยาบาลครับ
ค่ะ
อืหมายถึงว่า จะบอกว่าตอนนี้ป่วยอาการไม่สู้ดีแล้วก็จะเข้าโรงพยาบาลเลยหรือว่ามันต้องเริ่มสตาร์ทจากว่ามัน HI ไปก่อนหรือ CI ไปก่อนแล้วทั้งสองระบบนี้เป็นคนนำส่งเองครับคุณหมอครับหรือยังไงครับ
อ๋อ อย่างนี้ครับ คุณถนอมครับโดยหลักการเนี่ยคนไข้จะมาได้3รูปแบบเนาะ
ครับ
หนึ่งก็คือการตรวจเชิงรุกซึ่งเดี๋ยวนี้การตรวจเชิงรุกเนี่ยมักจะรู้ผลไวเพราะว่าใช้ ATK นะครับหรือการไปตรวจที่โรงพยาบาลก็จะรู้ตรงนั้นเลย
ครับ
ถ้า2ประเด็นนี้ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะประเมินหน้างาน
ครับ
สมมุติผมตรวจแล้วบวกเนี่ยเจ้าหน้าที่ประเมินเสร็จถ้าผมอาการไม่มากเจ้าหน้าที่ก็บอก HI ได้ไหมครับ ประเมินแล้ว HI ได้ส่ง HI แต่ถ้าผมอาการมากประเมินตรงนั้นเขาจะส่งเข้าโรงพยาบาลทันทีอันนี้คือกรณีที่ตรวจหน้างานหรือไปตรวจโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นการตรวจด้วยตัวเองซึ่งตอนนี้ผมเข้าใจว่าคุณถนอมเองคุณเอเองผมเองเนี่ยเราตรวจตัวเองทุก 2-3 วันเลยเพราะเราต้องเจอคน ใช่ไหมครับถ้าตรวจแบบนี้แล้วเจอว่าตัวเองบวก
ครับ
ให้โทรไป1330
ครับ
สปสช.เนี่ยนะครับเขาพอรับสายลงทะเบียนของคุณถนอมเสร็จเนี่ยนะครับเขาก็จะมีกระบวนการเลยว่าจับคู่กับสถานพยาบาลภายใน6ชั่วโมงสถานพยาบาลจะโทรไปประเมินคุณถนอม
ครับ
ว่าอาการเป็นยังไงเหมือนกับอยู่หน้างานเลยถ้าคุณถนอม
ครับ
อืม
ไม่มีอาการอะไร นะครับก็จะขอให้ HI หรือ CI ถ้า HI ได้คือ
อืม
HI HI ไม่ได้คือ CI
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณถนอมอาการมากประเมินแล้วมีโรคร่วมด้วยอาการไม่คงที่เราจะให้เข้าโรงพยาบาลทันทีครับ
อืม
กระบวนการก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งระบบเตียงตอนนี้เนี่ยทั้งหมดเรามีอยู่เท่าไหร่ได้ครับคุณหมอครับทั่วประเทศที่จะรองรับ
จริงๆจริงๆถ้าทั่วประเทศเนี่ยนะครับมีเตียงเนี่ยเป็นแสนอย่างที่เรียน นะครับ
ครับ
ในกรุงเทพเนี่ยตอนนี้ถ้ารวม hospital รวมอะไรวันก่อนที่เช็คจากระบบโควอร์ดเนี่ยยังมีอยู่ 30,000 กว่าเตียง
ครับ
นะครับแต่ว่าที่เช็คแบบให้ตอบกลับมาซึ่งตอบกลับไม่ครบเนี่ยคือเราพยายามเช็คหลายทางมีประมาณ 26,000 เตียงนะครับ
ครับ
ครับก็คือจำนวนเตียงเรียนยืนยันว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่เราอยากเก็บเตียงเอาไว้ให้คนที่จำเป็นต้องนอน โรงพยาบาล คุณถนอมคงพอนึกภาพออกถ้าไอธรรมดาเนี่ยเหมือนเราเป็นหวัดเนี่ยเราก็ยังอยู่บ้าน
ครับ ครับ
นะครับเราจะมีการส่งเหมือนเดิมนะครับส่งอาหาร3มื้อ ส่งเครื่องมือทางการแพทย์ก็คือปรอทวัดไข้ แล้วก็เครื่องวัดออกซิเจนในกระแสเลือด มีการทำ
ครับ
telemed อย่างน้อยวันละ1ครั้ง ขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้ ก็เหมือนที่ผมเรียนครับประเมินอาการถ้าอยู่ดีก็อยู่จนครบ10วัน
ครับ
นะครับถ้าอาการแย่ลงเราจะขอให้มาโรงพยาบาลทันทีครับ
ครับ
อืม
จะมีสายด่วนแบบฉุกเฉินนอกจาก1330แบบที่เราเคยใช้1669ไหมครับคุณหมอครับอันนี้เพื่อ
หนึ่ง
ความชัดเจนครับ
ขอเรียนอย่างนี้ครับถ้าเจ็บป่วยไม่มากนะครับคุณถนอมตรวจตัวเองแล้วติดเชื้อโทร1330แต่ถ้า
ครับ
ถึงขั้นหายใจหอบนะครับประเมินตัวเองนะครับว่าอาการมากหายใจหอบแล้วโอ้มีโรคแทรกซ้อนเยอะเนี่ยโทร1669ก็เช่นกันครับ 169เนี่ยเราอยากเก็บเอาไว้สำหรับคนที่ฉุกเฉินจริงๆไม่อย่างนั้นเดี๋ยว169ก็จะกลายเป็นรับสายไม่ทันแต่
อืม ครับ
ค่ะ
1330เนี่ยท่านเลขาสสช.บอกไว้แล้วว่าเตรียมเอาไว้ 3,000 ผู้สาย
ครับ
ซึ่งไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
6 ชั่วโมง6 ชั่วโมงถ้ามีคนโทรไป1330แล้วติดเชื้อแล้วนะครับจะต้องมีการจับคู่นะครับให้รับการรักษาดูแลนะครับคุณหมอครับ
แล้วก็จะต้องมีการโทรกลับหาคนไข้ภายใน6ชั่วโมงครับครับ
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเชิญครับน้องเอครับ
ตอนนี้ ค่ะตอนนี้อย่างที่คุณหมอบอกว่าอยากจะเผื่อเตียงไว้ให้คนที่มีอาการหนักเนี่ยนะคะเท่าที่มีการตรวจตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาคนที่ติดเชื้อโอมิครอนเริ่มมีอาการที่ เป็นไปทางหนักบ้างหรือยังคะมากน้อยแค่ไหนกับเปอร์เซ็นต์ที่แบบปกติอะค่ะ
เท่าที่เราตามดูข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่ยังอาการไม่หนักนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยในที่ประชุม EOC เนี่ยก็ กรมควบคุมโรคพอดีสถานการณ์มันมาจากทั่วประเทศนะครับเขารายงานไปที่กรมควบคุมโรคก็พบว่ายังไม่มีผู้ติดเชื้อโอมิครอนที่ถึงขั้นต้องใช้ไฮโฟลหรือว่าใส่ท่อช่วยหายใจอะไรเลยครับ
อืมแสดงว่าเราเผื่อเตียงเอาไว้ให้สำหรับคนที่อาจจะติดเชื้อแล้วไม่ได้รับการฉีดวัคซีนถูกต้องไหมคะ
ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็คนที่สูงอายุมากๆมีโรคร่วมแล้วก็คุมไม่ค่อยได้ดีเช่นเบาหวานความดันโรคหัวใจอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมค่ะ
คุณหมอประเมินแล้วสถานการณ์มันจะเป็นยังไงต่อนี่บอกว่าหลังจากนี้อาจจะมีผู้ติดเชื้อวันหนึ่งเป็นหมื่นนะครับคุณหมอครับ
ก็ทางกรมควบคุมโรคก็ประเมินนะครับ ว่าก็ถ้าแบบ ที่สถานการณ์ดีหน่อยก็สูงสุดอาจจะ ถึงประมาณสัก 13,000 14,000 นะครับแต่ถ้าสถานการณ์แย่สุดอาจจะขึ้นไปถึง
ครับ
30,000 ต่อวัน
ครับ
ครับซึ่งอันนี้ต้องเรียนตรงๆว่าถ้ายังอยู่แค่นี้
อันนี้
นะครับเท่าที่เราประเมินแล้วพี่น้องประชาชนร่วมมือทำ HICI First จำนวนเตียงในโรงพยาบาลจะเพียงพอครับ
คือระบบสาธารณสุขก็จะรองรับได้
อืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่จะพูดจะให้เกินจริงแล้วก็ทำให้คนจะต้องระมัดระวังแต่ว่าคำว่าหมื่นกว่าอาจจะไปถึง 15,000 อย่างที่ท่านว่าเนี่ยมีความเป็นไปได้แน่นอน
ก็อันนี้เป็นตัวเลขทางสถิติที่กรมควบคุมโรคเขาไปประมาณการดูครับแล้วก็ ดูบทเรียนจากต่างประเทศเป็นไปได้ครับ วันนี้ก็เหมือนที่ทั้งสองท่านเห็นตัวเลขนะครับ
อืม ครับ
มันก็เกือบ 7,000 แล้วถ้ารวม ATK และเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าที่ไม่ได้รายงานตัวเองอีกมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม
เพราะตอนนี้เราถ้าพูดถึงโอมิครอนเราก็แค่สุ่มตรวจใช่ไหมครับคุณหมอเราไม่ได้ตรวจทุกรายว่าเป็นโอมิครอนไหมแล้วโอมิครอนพอเป็นโอมิครอนเนี่ยมันระบาดเร็วมากเนี่ย
ถูกต้องครับ โอมิครอนก็อย่างที่ทั้งสองท่านทราบก็คือไปเร็วกว่าเดลต้าแต่ความรุนแรงน้อยกว่า
ครับ
มันก็มีข้อดีข้อเสียในตัวเนาะก็คือจำนวนคนติดเชื้อเนี่ยจะเยอะขึ้นเยอะแต่ว่าจำนวนเคสรุนแรงเนี่ย
ครับ ครับ
น่าจะไม่มากครับ
ค่ะ
เราอาจจะต้องมาเน้นทำความเข้าใจกับประชาชนไหมครับคุณหมอจากนี้เป็นต้นไปว่าหนึ่งเราต้องอยู่กับโรคนี้ให้ได้แล้วนะเราเรียนรู้มันแล้วนะเรามียาเรามีเครื่องมือเรามีวัคซีนแล้วนะเรามีวิธีการรู้จักวิธีการป้องกันแล้วนะครับเพราะงั้นถ้าเจ็บป่วยนะครับไม่จำเป็นว่า พอแค่ตรวจว่าติดเชื้อเราไปหาเตียงอยากจะไปนอนโรงพยาบาลเลยเนี่ยวันนี้อาจจะต้องตั้งสติว่าติดเชื้อแต่ไม่ได้ป่วยนะหรือ2ติดเชื้อแล้วป่วยแยกแล้วก็ถ้าอยู่บ้านได้ก็อยู่บ้านก่อนถ้าอยู่บ้านไม่ได้แยกตัวก็ไปอยู่ CI ก่อนและถ้าอาการไม่สู้ดีนะครับมีการจับคู่โดยสปสช.อยู่แล้วก็ส่งเข้าโรงพยาบาลระบบเราจะ
อืม แล้วค่อยเข้าโรงพยาบาล
ถูกต้องครับ
รันไปแบบนี้ใช่ไหมครับคุณหมอ
ถูกต้องครับเนี่ยฮะผมถึงเรียนว่าทุกฝ่ายต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
ครับ
พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือมาโดยดีตลอดอยู่แล้ว นะครับช่วงนี้อาจจะขอเพิ่มนิดเดียวก็คือว่า ถ้ามีอาการไม่สบายอย่างใดอย่างหนึ่งตอนนี้ไข้มันอาจจะบอกอะไรไม่ค่อยได้
ครับ
ครับขั้นเนื้อขั้นตัวมันเป็นหวัดอย่าไปในที่ชุมชน
ครับ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ตรวจ ATK ด้วยตัวเองที่บ้านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นความ
สื่อมวลชนอย่างคุณถนอมคุณเอเนี่ยขออนุญาตเลยฮะช่วยกันกระจายข่าวว่า เชียร์ให้พี่น้องประชาชนอยู่ HI first CI first นะครับ
อืม
ถ้าทำความเข้าใจแล้วบอกโทร 1330 แต่ถ้าอาการมากจริงๆฉุกเฉินจริงๆ 169 ผมว่าประเด็นเหล่านี้มันจะช่วยทำให้ความตระหนกกลายเป็นความตระหนักระวังเนื้อระวังตัวนะครับก็เหมือนที่ท่านปลัดพูดอะว่ากลัวได้แต่ว่ากลัวให้พอดี
ครับ
ซึ่งบางทีมันก็ยากก็เห็นใจพี่น้องประชาชนนะครับ
ความกลัวมันไม่มีขีดจำกัด
ใช่ ความกลัวไม่มีแต่ละคนก็กลัวไม่เท่ากันอีกนะคุณหมอนะบางคนนิดเดียวก็กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> มันจะไปเรื่อยๆใช่ค่ะทีนี้คุณหมอได้มีการประสานค่ะประสานกับกทมเรื่องของการเตรียม
ก็
CI เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทุกเขตเลย
ถูกต้องครับเรานั่งประชุมกันจริงๆเมื่อวันศุกร์ที่แล้วทีหนึ่งเมื่อวานนี้อีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ขอเตรียม CI ทั้งหมดเอาไว้ครับ
อืม
ครับ การมาของโอมิครอนนี่จะเป็นจุดจบของโควิดไหมครับคุณหมอครับถึงตอนนี้แล้วเนี่ย
ขออนุญาตยังไม่คาดการณ์ครับนะครับขออนุญาตเอาประเด็นตรงนี้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับ
อืม อืมได้ครับคุณหมอครับก็ชัดเจนนะครับเดี๋ยวจะช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ทางคุณหมอต่อไปนะครับเรื่องของการปฏิบัติตัวถ้าหากว่าจะต้องเป็นผู้ติดเชื้อในขณะนี้ขอบพระคุณนะครับคุณหมอครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์นะครับ